ก็สวัสดีนะครับพบกับผม ruby นะครับกับรายการ Intro Gamer นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ดันกิก้านะครับ โอเคนะก็มาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับก่อนเริ่มรายการนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ เอาแนะนำตัวเฮ้ยแนะนำเลย แนะนำดิเอา โอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับ เอาเลยครับเวลาก็ผ่านไปแล้วนะครับก็รอเขาพิมพ์ให้เสร็จครับ โอ้โหกว่าจะพิมพ์เสร็จนะครับโอเคนะครับ แล้วครับและสุดท้ายก่อนจะเริ่มเดินทางนะครับ เอาเลยครับ <laughs> โอเคครับก็เริ่มกันเลยไปกันเลย โอเคนะครับการที่มันจะมาดันนี้ได้นะครับก็ต้องมาตามทางที่ผมกำลังมาอยู่นี่นะครับเป็นทางที่เร็วที่สุดนะครับ โอเคเริ่มขั้นแรกนะครับออกวาร์ปมาออกวาร์ปโดยการซื้อดันนะครับจะสามารถซื้อได้จาก ไอ ดาวหนึ่งดาวไอ้นี่นะครับดาวแรกนะฮะดาวหนึ่งโอเคแล้วก็ซื้อวาร์ปมา วันนี้เราจะมาลงกิก้าหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอ part 2นะครับ โอ้โหแหลกอย่างแรงนะ <laughs> เอาละครับเราก็มีทีมงานได้ใช้ TS 1คนนะครับ โอเค ส่วนอีกคนนึงก็ยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับโอ้เราจะเป็นการเป็นงานนะครับเราจะไม่ฟัดรถด้านะครับโอเค เริ่มกันเลย นะครับทางที่เรากำลังจะมา เอาละครับและคุณเบลผมก็ได้บอกว่า ไม่ได้ยินผมอ่ะไม่ได้ยินผมอ่ะครับ <laughs> เราจะไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรารออีกคนกัน มายัง โอเค go go เอานะครับเราก็ได้ถึงแมปดันแล้วนะครับก็ดันจะอยู่บริเวณตรงแถวๆนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำดันดาวหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะต่อที่ part 2เลยนะครับการลงดัน ที่หนึ่งนะฮะผมจะแยกทางกับเขา <laughs> คนละฝั่งนะคือมันจะมีทางเข้าสองฝั่งนะครับคือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้น สักครู่สักครู่กำลังอ้อมไป <laughs> กำลังอ้อมไป อันนู้นเขาตรงกันไปทางปกติอันนี้อ้อมไปเฮ้ยรอดิอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบเข้า ก็โอเคนะครับเราก็ได้ถึงหน้าดันแล้ว ดันก็เข้าทางนี้เลย ทางดันนี้นะครับการที่จะเข้าดันนี้ได้ก็ขั้นแรกนะครับคือต้องไป รับ quest นะครับจาก ที่ดาว5นะครับ ที่ MC นะฮะก็จะมี NPC ตัวหนึ่งยืนรอรับ quest อยู่นะครับ <coughs> โอเค เรามาเริ่มเป็นการเป็นงานกันเลยนะครับ ดันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมั่วๆไปตามทางเดี๋ยวก็ผ่านเองนะฮะ เพราะรอบที่แล้วผมก็มั่วมานะฮะดันสุดท้ายผ่านเฉยนะฮะ ครับก็ตามทางเลย มีรูตรงไหนเข้ารูนั้นนะครับโอเค ด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคือตรงไปเรื่อยๆนะครับตามไปตาม ยถากรรมนะฮะนี่นะครับก็เจอแล้ว warp หนึ่ง warp เฮ้ยรอดิใจเย็นใจเย็นรอคนอื่นเขาด้วย <laughs> โอเคนะครับก็เข้าไปเลยนี่ที่ผมไม่เอาเสียงเขาลงนะครับก็คือไมค์เขาเบานะฮะผมเลยไม่เอาเสียงเขาลงโอเคเปิด gate นะฮะโอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นเอาหลุดเกือบนะครับเกือบไป โอเคนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็ตะกี้เมื่อสักครู่นี้ก็เกิดสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเน็ตหลุดนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เน็ตหลุดดิเกมดับดิ ผมเลยโซโล่เดี่ยวอีกแล้วนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยต้องมาโซโล่เดี่ยวนะเดี๋ยวจะสอนค่อยๆสอนแล้วกันนะครับก็คือตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ตรงไปตามทางแล้วเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับก็นี่นะครับก็เจอ warp เอาพอไทยก็อย่างนี้ทุกทีเลยอะ โอเคนะครับก็ต่อ warp ต่อไปเลย โอเคนะครับก็ถึงบอสแล้วนะฮะก็มีอยู่สองสามชั้นนะฮะก็บอสก็บอสไอ้หมึกติงตองนะครับที่ยิงแล้วติด slow นะครับก็ ไอตัวนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะก็ยัดยาดีไปหมุนหมุนหมุนก็ตายแล้ว <laughs> นะครับโอเคเราจะมาทดลอง สังหารบอสเลยกดยาดีให้ดู โอเคนะครับ เพราะเดี๋ยวไอ้บอสนี่ก็ต้องเจอได้เจอในรอบ2อยู่แล้วนะครับก็ part 2เดี๋ยวจะไปลุย giga 2กันนะครับโอ้ lag นะครับผม lag นะฮะเลย ค่อนข้างเสียเปรียบบอสนิดนึงนะฮะ ถ้าไม่ได้ถ่ายนี่โอ้โหลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยโอเคต่อ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเนื้อเรื่องนะครับมันพอจบอันนี้ไปเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบว่าให้เราไปรับ item นะครับจาก ข้างในนะผมเริ่มเบื่อมุกแฟตลอดด้าแล้วแม่งมุกแม่งเสี่ยวนะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนมุกนิดนึงนะฮะ จากมุก เป็นมุกอื่นนะครับ โอ้โหมีการวืบมีการวืบ นะครับก็ตรงประจำทางก็จะเจอกับไอ้นี่นะครับแต่ถ้าเกิดคนเพิ่งมาใหม่นะฮะตรงนี้มันจะเป็นแบบขึ้นหัว quest นะ นี่ครับ พอรับ quest มาเสร็จปุ๊บมันจะเป็น quest ดาวไปอีก giga 2นะครับคือ giga 2นี้จะเป็นแบบ สู้มีไออาเบะนะฮะปะทะเจนจบนะฮะ <laughs> ไออาเบะไปช่วยเจนจบนะฮะ สำหรับใครที่ไม่รู้ครับจากคำว่าเจนจบนะครับก็ไปลอง search Google กันดูนะครับโอเคจบ part 1นะฮะเดี๋ยวไปต่อ part 2